ไม่เป็นไรเด็กนั่งได้ อ่ะให้พี่เมย์กินมั่งลูก เขาซื้อมาให้เขากินมั่ง เขาถือเองได้ลูกเขาถือเองได้ เออไม่หกหรอก
จุดต่อไปเราไปชมตลาดกันนะครับ ตลาดชุมชนวัดนกหรือวัดขมิ้นนะครับ ฉากของภาคที่3นะครับบริเวณนั้น ประตูเมืองอโยธยานะครับทางด้านหน้านะครับ ถนนเส้นด้านหน้านี้มีวัดอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ด้านขวามือของวัดของถนนเส้นนี้คือวัดหน้าพระเมรุนะครับทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่ถูกเผานะครับ แต่ด้านซ้ายมือวัดหัตถตาวัดไม่มีแล้วนะครับก็ถูกพม่าเผาไปแล้ว บริเวณนี้เป็นหมู่บ้านอโยธยาที่อยู่นอกเมืองนะครับ ก็ใช้ฐานตั้งแต่ภาคที่1นะครับบริเวณ ด้านซ้ายมือนี่คือจากภาคที่3ที่4นะครับบริเวณนี้คือ หมู่บ้านชนบทนะครับ
คนที่ใส่หน้ากากใคร
บ้านชนบทหมู่บ้านมดแดงนะครับที่เราเรียกว่าหมู่บ้านมดแดงก็คือจับเฉลยศึกมาได้เราจะใช้มดแดงมาลงเจริญ นะครับในทรมาน ศึก
อะไรนะมดแดงมดแดง
บางครั้งเราก็ใช้ถาดเป็น การเล่นนะครับพม่ามาเปิดบ้านเดินลำยอนของชาวอโยธยา ก็มีการเผาบ้าน